ฮาร์ดแวร์เฮาส์สวัสดีค่ะ
ฮาร์ดแวร์เฮาส์สวัสดี
ยินดีให้บริการค่ะ
ยินดีให้บริการ
ถ้าคุณคิดถึงสีแบรนด์ระดับโลกและมีนวัตกรรม คุณต้องคิดถึงสีโจตันเท่านั้น ตอนนี้นะคะหนิงอยู่ที่บูธของโจตันที่ HARDWAREHOUSE และในคลิปนี้นะคะ สีที่หนิงอยากแนะนำมากที่สุดกับ Jotashield Infinity ที่หนิงอยากแนะนำสีรุ่นนี้นะคะ ด้วยปัญหาของลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความทนนะคะ ในเรื่องของสภาวะอากาศ ในเรื่องของความซีดจาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรอยแตกร้าว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร้อนที่เข้าไปสู่ภายในของบ้าน ฉะนั้นการตอบโจทย์ของสีที่ดีที่สุดของ Jotashield Infinity สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ พิสูจน์แล้วเหนือชั้นปกป้องดีเยี่ยม เนื่องจากว่าทางโจตันได้ทำการพิสูจน์ โดยที่นำไปพิสูจน์ที่รัฐฟลอริดานะของสหรัฐอเมริกานะคะด้วยสภาวะ 3 สภาวะนะคะในเรื่องของความชื้น ในเรื่องของความร้อน ในเรื่องของมลภาวะที่เป็นพิษ 3 ตัวนี้นะคะ Jotashield Infinity หลังจากที่ทดสอบและมีการพิสูจน์ยืนยันนะคะพบปรากฏว่าความอึดความทนของตัว Jotashield Infinity เหนือชั้นทุกสภาวะ การเลือกเฉดสีนะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมดเลยนะคะของโจตันสำหรับเฉดสีนะคะมีให้เลือกหลากหลายกับ Color Card นะคะ แล้ว Color Card ยังสามารถสะท้อนในเรื่องของความหลากหลายที่สีสอดคล้องกัน สามารถจับคู่เฉดสีได้เลย เฉดสีกรุ๊ปนี้สามารถใช้ได้ทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่ทั้งภายในและภายนอก Jotashield Infinity นะคะ ได้ถูกพิสูจน์มาแล้วว่ามีความเหมาะสมกับภูมิภาคในประเทศไทยทุกภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกสภาวะอากาศนะคะ Jotashield Infinity เอาอยู่แน่นอน สีโจตันมีจัดจำหน่ายแล้วทุกที่ทุกสาขาของ HARDWAREHOUSE ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ มีน้องๆคอยตอบคำถามให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์จะมีน้อง PC อยู่ออนไลน์จะมีน้องคอยตอบในเรื่องของ call center ให้ เราสามารถจัดส่งได้ทุกที่ทุกเวลาที่อยู่ในประเทศไทย ยินดีให้บริการสำหรับ HARDWAREHOUSE ทุกสาขา และที่สำคัญกลุ่มสี Epoxy ที่ขายใน Modern Trade มีจำหน่ายที่ HARDWAREHOUSE ที่เดียวเท่านั้น
และที่นี่คือศูนย์บริการผสมสีโจตันครบวงจรครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำ สีน้ำมัน หรือสีอุตสาหกรรมที่นี่มีเฉดสีให้เลือกมากมายหลากหลายตามความต้องการของคุณลูกค้าครับ
หากลูกค้าต้องการในเรื่องของเฉดสีนะคะ เรามีหลากหลายเฉดสีให้ลูกค้าเลือก และพร้อมด้วยพนักงานที่คอยบริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
ฮาร์ดแวร์เฮาส์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ